สวัสดีครับ มาพบกับงานปลาการ์ตูนอัปเดตประจำสิ้นเดือนนี้นะครับ มาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง คู่ที่ หนึ่ง เป็นเพอร์คูล่าลายแปลกนะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ เจ็ดร้อย บาทครับผม คู่ที่ สอง เป็น Super Black Percula นะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ เจ็ดร้อย บาทครับ คู่ที่ สาม ก็เป็น Super Black Percula เช่นกันนะครับ คู่นี้ราคาคู่ละ เจ็ดร้อย บาทครับผม คู่ที่ สี่ เป็นปิกัสโซนะครับสำหรับปิกัสโซคู่นี้ราคาคู่ละ เก้าร้อย บาทครับ คู่ที่ ห้า เป็น Super Black Percula ลายแปลกนะครับ ก็จะคล้ายกับปิกัสโซครับผมมีลายบวกนะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ แปดร้อย บาทครับผม คู่ที่ หก ก็เป็นไฮบริดนะครับ ก็ผสมระหว่างปิกัสโซกับดาวินชีนะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ แปดร้อย บาทครับผม คู่ที่ เจ็ด ก็เป็น Super Black Percula ลายแปลกครับ ก็ลายสีขาวจะเยอะนะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ แปดร้อย บาทครับผม คู่ที่ แปด ก็เป็นไฮบริดเหมือนกันนะครับ ก็ไฮบริดระหว่าง Snowflake กับปิกัสโซนะครับสำหรับคู่นี้ก็ราคาคู่ละ เก้าร้อย บาทครับผม คู่ที่ เก้า เป็น Super Black Percula ลายแปลกนะครับ ก็ลายสีขาวก็จะเยอะครับผมสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ แปดร้อย บาทครับ คู่ที่ สิบ ก็เป็นปิกัสโซนะครับ ก็ไฮบริดเหมือนเดิมครับผมปิกัสโซกับกึ่งกึ่งดาวินชีนะครับสำหรับคู่นี้ก็ราคาคู่ละ เก้าร้อย บาทครับผม คู่ที่ สิบเอ็ด เป็นปิกัสโซนะครับสำหรับปิกัสโซคู่นี้ราคาคู่ละ หนึ่งพัน บาทครับ คู่ที่ สิบสอง ก็เป็นปิกัสโซเช่นกันนะครับสำหรับราคาปิกัสโซก็เท่ากันเลยครับผมราคาคู่ละ หนึ่งพัน บาทครับผม คู่ที่ สิบสาม ก็เป็นปิกัสโซนะครับสำหรับปิกัสโซคู่นี้ก็ราคาคู่ละ หนึ่งพัน บาทเช่นกันครับ คู่ที่ สิบสี่ นี้ก็เป็นไฮบริดนะครับ ระหว่าง Super Black Percula ลายแปลกกับปิกัสโซนะครับสำหรับคู่นี้ก็ราคาคู่ละ แปดร้อย บาทครับผม คู่ที่ สิบห้า ก็เป็น Super Black Percula ลายแปลกเช่นกันนะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ แปดร้อย บาทครับผม คู่ที่ สิบหก ก็เป็นปิกัสโซนะครับสำหรับปิกัสโซคู่นี้ราคาคู่ละ หนึ่งพัน บาทครับ คู่ที่ สิบเจ็ด เป็น Snowflake หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ Super Black Snowflake หนึ่งตัวนะครับ ปัจจุบันก็ Super Black ก็คือลายดำขึ้นเต็มแล้วนะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ เจ็ดร้อย บาทครับผม ถ้าใครที่สนใจอยากจะดูคลิปล่าสุดปัจจุบันก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ คู่ที่ สิบแปด เป็น Frostbite นะครับ ก็เป็น Frostbite แบบไม่มีจุดนะครับ อันนี้จะบอกว่าหายากมากๆครับผม แล้วคือขาวสวยมากๆนะครับ ไม่มีจุดเลยครับผม สำหรับคู่นี้ก็ราคาคู่ละ แปดร้อย บาทครับผม คู่ที่ สิบเก้า นะครับ เป็น Super Black Storm นะครับสำหรับ Super Black Storm คู่นี้ราคาคู่ละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ คู่นี้ก็สีส้มตัดสวยเลยนะครับผม คู่ที่ ยี่สิบ เป็น Black Storm นะครับ แต่ว่ามันจะมีตัวหนึ่งติดสีส้มมาตรงครีบนิดนึงนะครับ ก็สำหรับคู่นี้ก็ราคาคู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผมสำหรับ Black Storm คู่นี้ คู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เป็น Super Black Snowflake นะครับสำหรับ Super Black Snowflake คู่นี้ราคาคู่ละ แปดร้อย บาทครับผม คู่ที่ ยี่สิบสอง เป็น Frostbite นะครับ แต่ว่าเป็น Frostbite แบบที่มีจุดนะครับ ก็ราคาคู่ละ แปดร้อย บาทเช่นกันครับ คู่นี้ก็สวยครับผม มีสีส้มตัดกับสีดำชัดเจนเลยครับผม คู่ที่ ยี่สิบสาม เป็น Black Storm นะครับ แต่ว่าน้องเป็นลายแบบจุดแบบดันเมเชียนนะครับ ก็น่ารักไปอีกแบบครับผม เป็นจุดกลมๆประตามตัวนะครับ ก็สวยดีครับผม คู่ที่ ยี่สิบสี่ เป็น Frostbite นะครับ แต่ว่าเป็นครีบสีดำนะครับสำหรับคนที่ชอบอาสีเข้มๆครีบสีดำนะครับ ก็คู่นี้ได้เลยครับผมคู่ละ แปดร้อย บาท คู่ที่ ยี่สิบห้า ก็เป็น Black Storm นะครับ เอาใจคนที่ชอบลายแบบดันเมเชียนนะครับ จริงๆอยากตั้งชื่อใหม่ให้เป็นพันดันเมเชียนครับผมสำหรับคู่นี้ก็ราคาคู่ละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ คู่ที่ สาม คู่สุดท้ายสำหรับ Black Storm ที่เป็นลายดันเมเชียนนะครับ ก็ราคาเท่ากันเลยครับผม ราคาคู่ละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับผม คู่ที่ ยี่สิบแปด ก็เป็น Super Black Storm นะครับ สังเกตว่าครีบจะเป็นสีส้มนะครับ แต่ว่าลายจะเป็นสีดำครับผม ก็คือจะมี สาม สีครบเลยขาวดำส้มนะครับสำหรับคู่นี้ก็ราคาคู่ละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับผม คู่ที่ ยี่สิบเก้า ก็เป็น Super Black Storm นะครับ ก็ราคาเท่ากันเลยครับผม ราคาคู่ละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ คู่ที่ สามสิบเอ็ด ก็เป็น Super Black Storm นะครับสำหรับคู่นี้ก็ราคาเท่ากันครับผม ราคาคู่ละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ คู่ที่ สามสิบสอง ก็เป็น Super Black Storm นะครับ คู่นี้ก็ครีบสีส้มชัดเจนนะครับสำหรับคู่นี้ก็ราคาคู่ละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับผม คู่ที่ สามสิบสาม ก็เป็น Super Black Storm นะครับสำหรับคู่นี้ก็ราคาเท่ากันครับ คู่ละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับผม คู่ที่ สามสิบสี่ ก็เป็น Super Black Storm นะครับสำหรับ Super Black Storm คู่นี้ราคาคู่ละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ คู่ที่ สามสิบห้า ก็เป็น Super Black Storm นะครับครีบก็เป็นสีส้มครับผมสำหรับคู่นี้ก็ราคาคู่ละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ ปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายนะครับ ก็เป็น Super Black Storm เช่นกันนะครับ ก็สีครีบสีส้มชัดเจนครับผมสำหรับคู่นี้ก็ราคาคู่ละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับผม